โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนพี่น้องป้องปายทุกคนที่ติดตามช่องมะพร้าวซิ่ง Channel เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมใช้มือนะครับดูนะครับ เอามือนะครับไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ คือมือจับ GoPro ล้วนๆนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเอา GoPro ไปต่อกับหมวกนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ดีครับ อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีมาก ก็เสี่ยอันได้โทรมาชวนนะครับ ชวนไปกินอะไรก็ไม่รู้เสี่ยอันโทรมานะ วันนี้เราก็จะไปเล่นกับเสี่ยอันกันนะครับ แล้วก็จะไปรีวิวเจ้า วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ่อ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนขอมาว่า เออพี่ผมอยากดูรีวิว วี อาร์ รถเสี่ยอันหน่อยว่า เอ่อ อะไร อะไร อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะไปรีวิวนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ตอนนี้เหมือนจะเป็นหวัดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มาเปิดคลิปนะ แล้วผมจะเอา GoPro ไปติดหมวกนะครับผม แล้วก็จะไปลองไมค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สองคลิปที่ผ่านมาคือ เอาไมค์ไว้แล้วมัน มันไม่โอเคครับ ลมมันเข้า ไม่รู้เข้าจากตรงไหน ทีนี้ผมลองเอาไมค์ไปไว้ข้างหมวกนะครับ เอาไปไว้ตรงนวมข้างหมวกนะครับ เพราะว่ามีน้องแนะนำมานะครับ ก็จะไปลองดูนะว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ต้องเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหากันต่อไปนะครับ กับไมค์นะครับ เพราะว่าไมค์มาก็เหลือเคสนะครับ เคสยังไม่มานะครับ แล้วก็มีน้องๆหลายคนถามมาว่า พี่แจกอะไรอีกหน่อยครับ คืออะไรนะครับ ถ้าแจก ถ้าผมแจก เอ่อ เรื่อยๆแบบนี้ น้องๆก็จะไม่เห็นผมมีรถใหม่หรือซื้ออะไรใส่รถใหม่นะครับ เพราะว่าเงินไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะดีนะครับ เอ่อ เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับ ผมก็ไม่มีรายได้นะครับ ก็รอนะครับ ประมาณหมื่นซับแล้วกัน ประมาณถ้าถึงหมื่นซับตอนไหนผมก็แจกตอนนั้นแหละ อะไรผมก็จะซื้อเก็บรวบรวมไว้ให้มันได้เยอะที่สุดก็รอแจกครั้งเดียวหมื่นซับนะครับ ก็เห็นผมไม่แจกไม่ใช่ว่าผมไม่เก็บนะครับ ผมก็เก็บหาอะไรเก็บไว้เก็บไว้นะครับ ว่าเออมีอะไรพอที่จะให้ได้บ้าง ผมก็เก็บไว้เก็บไว้นะครับ ผมก็พยายามจะหาอะไรมาให้น้องๆให้มันได้หลายชิ้นที่สุดนะครับ เพื่อจะเป็นการให้มันคุ้มกับหมื่นซับนะครับ ถ้ามันถึงนะครับ ก็จะ ก็จะหาอะไรมาให้เยอะที่สุดนะ หมื่นซับก็สิบชิ้นไหม หาสิบชิ้นแล้วมีรางวัลสักสิบชิ้นดีไหม เออ ก็ทุกตอนเย็นนะครับ พี่อาจจะ stream นะครับ ต่อไปนี้พี่อาจจะ stream เอ่อ เล่นเกมนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วอยากเล่นเกมกับพี่ก็ได้นะครับ ก็มีประมาณเกม Call of Duty Free Fire พับ จี Mobile นะครับ ประมาณสามเกมนี้นะครับ ใครอยากเล่นก็เผื่อน้องๆคนไหนสนใจก็มาดู stream พี่ได้นะครับ <coughs> โอ้ยเสียงหมดนะครับ เสียงไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูกันตอนขับรถไปบ้านเสี่ยอันกันเลยนะครับ
โอเคครับ เราก็พร้อมกันแล้ว เราก็ไปกันเลย เออผมไม่รู้ว่าเสียงได้ยินชัดไหม ผมลองใส่ใหม่แล้วไม่รู้ใช่ไหมนะลองดู บ้านผมค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวใหญ่พอสมควรนะครับรถก็จะเยอะหน่อย เราก็จะใส่ ใส่ไป แป๊บนึงนะครับ โอเคครับเราได้ทำการซื้อของที่เรียบร้อยแล้วครับ รถพี่ก็เพิ่งล้างนะครับแต่ว่าสภาพโสโครกมากเลย ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมผมซื้อของไหน ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะครับ ก็มาถึงบ้านเสือซุปเปอร์ซิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอา วี อาร์ ไปชวดนะ ชวดซื้อน้ำแข็งนะ วี อาร์ โอ้ย สงสัยจะได้ซื้อ วี อาร์ แล้วมั้งเนี่ยชอบจัดเลย เนี่ยดูเสียอันยิ้มเลย จะปล้น วี อาร์ เสียอันกลับบ้านเลย เกียร์เขาไหนวะ เกียร์ลงเหรอ อืม เอาใหม่นะ เสียงอะไรวะ โอเคครับ เดี๋ยวขอซื้อน้ำแข็งก่อน
ดูนี่ครับ เสียงกระดิ่งได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมะพร้าวซิ่ง Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ ดูสิครับตอนนี้ผมก็จะทำความสะอาดแล้วนะครับมันมืดเลยนะ สิ่งที่มีสิ่งที่ นี่ไม่เงินเข้านะวันนี้ ตอนขี่มามันเข้านะคิดดูคันอื่นแต่ตอนนี้มันเข้านะ ไม่รู้เข้า ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็งงอยู่ว่าต้องทำยังไง ไม่รู้เสียงของแม่จากความสะอาดดีนะ พี่ก็อยากให้มันแบบเออสะอาดดีขึ้น อันนี้รถเต็มแต่ว่าไม่ใช่บ้าน ตอนนี้ก็ เย็นนะครับโอเค ปิดบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ หน้าบ้านพี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับบ้านพี่ก็อยู่ข้างหลัง ปิดรั้วแป๊บนึง ปิดรั้วเดี๋ยวหมาเข้ามา โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมะพร้าวซิ่ง Channel ด้วยนะครับถ้าถึงหนึ่งหมื่นเมื่อไหร่ก็แจกของนะครับก็ขอบคุณด้วยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับถึงหนึ่งหมื่นผู้ติดตามผมก็จะแจกของนะครับไปแล้วนะครับ